กราบนมัสการพระนักศึกษานะครับ เนื่องจากว่าทำการบ้านแล้วทำกันไม่ค่อยได้นะ ก็เลยมาทบทวนให้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของคำก็คือเสียงนะเน้นที่เสียงนะครับ จากภาษาสันสกฤตบาลีสู่ภาษาไทยนะครับ ในวิชาภาษาบาลีสันสกฤตในภาษาไทยอ่ะเราก็มาดูกันเลยว่า เนื้อหา เป็นอย่างไรนะ อันนี้จริงๆแล้วคือเนื้อหานี้ได้อธิบายไปแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้ทบทวนสิ่งสำคัญคือเรื่องของการ กลมกลืนเสียงเนาะการกลมกลืนเสียง sorry การกลมกลืนเสียง ซึ่งกลมกลืนเสียงนี้ก็คือจากเดิมเสียงมันเป็นอย่างหนึ่งมันไปตามตัวหน้าหรือไปตามตัวหลังหรือว่ามันกลมกลืนไปทั้งสองด้านนะครับ ซึ่ง ก็จะมี progressive หรือ anticipatory pro มันคือเบื้องหน้านะ progressive assimilation เนี่ยคือการกลมกลืนเสียงไปข้างหน้า อย่างเช่นสัมจาระสัมจาระอย่างเงี้ยสัมจาระสัมจาระจระเนี่ยมันเป็นเสียงใน อันนี้เขาเรียกว่า place of articulation เนาะก็คือฐานกรนั่นแหละนะ place of articulation ก็คือมันมี เจอเนี่ยมันอยู่บริเวณ palate เนี่ย palate ก็คือบริเวณเพดานนะทีนี้เสียงที่มันตามมาแทนที่จะสัมสัมอย่างเงี้ยกลายเป็นสันสัญจระสัญจระนะแล้วภาษาไทยกลายเป็นนอนหนูเลยเป็นสัญจรนะดังนั้นเวลาที่เราวิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์สองขั้นตอนนะได้แก่จากสันสกฤตสู่บาลี จากบาลีสู่ไทย สันสกฤตเป็นบาลีเนี่ย มันเกิดกระบวนการ progressive assimilation ก็คือจอจานเนี่ย มันมีเหมือนมันสำคัญเนาะแล้วมันก็กลมกลืนเสียงไปข้างหน้าด้วยการเสียงสำน่ะกลายเป็นสันนะจริงๆแล้วมันก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายนะทีนี้พอภาษาไทยเอามาใช้ เราไม่มีเสียงยอหญิงนะเราเปลี่ยนเป็นยอนอนหนูตัวสะกดนะมันเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็จระเนี่ยมันเกิดเกิดการแปลงเสียงอ่าอะกลายเป็นอนะมันแรงขึ้นมันแรงขึ้นคือการ fortition fortition ก็คือทำให้แรงขึ้นหรือ strengthen ก็ได้นะจากอะกลายเป็นอนะเสียงมันย้อนไปข้างหลังหน่อยนะแล้วก็ นอนหนู จระเนี่ยกลายเป็นนอนหนูเนาะมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะนะมันเกิดการอาเทศก็ได้อ่ะจะใช้คำบาลีอธิบายมาก็ได้นะ อนุญาตอ่ามันเกิดการแปลงหรือ จากตัวระรอเรือเนี่ยกลายเป็นนอนหนูนะแล้วก็ตัดเสียงท้ายเป็น apocope นะ apocope อ่ะทีนี้กระบวนการที่ไปข้างหน้า regret อ่า กลมกลืนไปข้างหน้าไปแล้วทีนี้สลับกันคือ regressive assimilation ก็คือกลมกลืนไปข้างหลังหรือ perseverative ก็คือเสียงข้างหน้ามันเป็นยังไงมันพยายามรักษาตัวนั้นมันไว้นะอย่างเช่นปุตระตระนะกลมกลืนกลายเป็นเสียงปุตตะนะภาษาไทยใช้บุตรนะมันเกิดของอขั้นตอนของบาลีของสันสกฤตไปบาลีนี่คือ เก็บเสียงหน้าไว้เตเอาไว้แล้วมันเป็นสะกดแบบนี้เขาเรียก geminate เนี่ย geminate เกิดกันตัวพยัญชนะและตัว พยัญชนะต้นและตัวสะกดเหมือนกันนะทีนี้ของไทยเปอร์กลายเป็นเบอร์คือจากเสียงไม่ก้องกลายเป็นเสียงก้องอันนี้เรียกว่า voicing นะนี่เรียกว่า voicing แล้วเสียงท้ายก็ตัดออกไปอีกก็กลายเป็น apocope นะ apocope อ่า เสียงจากไม่กล้องกลายเป็นก้องเราเรียกว่า voicing นะ voicing เขียนได้ไหม voicing sorry voicing อ่าอันนี้จะมีกระบวนการที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเสียงก้องนะคือ voicing voicing sorry voicing นะทำให้เป็นเสียงก้อง นะแล้วก็เมื่อกี้ที่พูดอีกอันหนึ่งคือ apocope apocope คือการตัด ตัดตัดเสียงท้ายนะตัดเสียงท้าย ออกไปนะเดี๋ยวมีอธิบายเต็มๆนะแล้วก็มี mutual assimilation mutual assimilation นี่ก็อย่างสัมสัมโยคะเนาะบาลีใช้สัญโยคะซึ่งมันเปลี่ยนสองตัวเลยเมื่อมันเอาความเป็น nasal มาเป็นนาสิกมาบวกกับความเป็นฐานที่อ่าเป็น glide ที่อยู่ใน บริเวณ palate เอา alveolar นะ alveolar ridge ตรงเนี้ยนะบริเวณใกล้เพดานเนี่ยกลายเป็นสัญโยคะนะสัญโยคะพอคนไทยเอามาใช้เป็นสังโยคนะสังโยคนะเปลี่ยนอะไรบ้าง อ่าซ้ำกลายเป็นสังเนาะแล้วก็ ตัวยอยักษ์ยังคงอยู่แล้วก็เอา เอา คอควายเงอะเนี่ยกลายเป็นตัวสะกดโดยที่ไม่มีเสียงสระนะก็ตัดสระเป็น apocope ไป กระบวนการนี้จะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ที่น่าสนใจคือ mutual เนี่ยมันจะมีพวก palatalization อันนี้เกิดกระบวนการนี้มาก palatalization คือการทำให้เป็น ฐานเพดานทำให้เป็น ฐานเพดานเนี่ยฐานเพดานอย่างเช่นอะไรอย่าง สัจยะ สัจยะกลายเป็นสัจจะแบบนี้เป็นต้น นะ โอเคสัจยะทยะทยะกลายเป็นสัจจะนะหรืออธิ อธิบวกกับอาสริยะ อาสริยะ อันนี้ขอไม่ ไม่ได้พิมพ์แบบนั้นอาสริยะ อืมอาสริยะ อ่ากลายเป็น อัธยาสริยะ อัธยาสริยะสริยะ บาลีใช้อัธยาอัจฉา เจเจใช่ไหมอัจฉา สยะอย่างเงี้ยกลมกลืนเสียงทั้งนั้นเลยโอเคต่อมา อ่า epenthesis epenthesis คือการเพิ่มเสียงสระหรือสระภักติ อย่างเช่นอาจริยะกลายเป็นอาจริยะอาจารยะกลายเป็นอาจริยะ นะภาษาไทยเป็นอาจารย์เกิดอะไรขึ้นบ้างคือตัดเสียงท้ายออกไปเลยนะกลายเป็นตัวสะกดแล้วก็มีอะไรอีกอ่าตรงนี้มีการแทรกสระมาจากจริยะกลายเป็นจริยะ นะต่อมาการแผกเสียงหรือ dissimilation dissimilation คือ อ่าก็คืออาเทสระนั่นแหละนะอาเทสระไปคุรุเป็นครุอ่าคนไทยใช้ครูซึ่งจากเสียงก้องกลายเป็นเสียงไม่ก้องอันนี้เรียกว่า devoicing devoicing นะแล้วไงอีกแล้วพอมันไม่ก้องมันก็กลายเป็นอ่าเสียงมีลมด้วยนะก็เพิ่มอะไรเอ่ย เพิ่ม เสียง h เข้ามาก็คือ aspirated aspirated อันนี้ต้องเขียนแบบนิดนึงเนาะโอเค aspirated แบบนี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น จากเสียงก้องเป็นไม่ก้องเรียกว่า devoicing devoicing แล้วก็อะไรอีก จากเสียง อ่าอันนี้เปลี่ยนจากเสียงก้องเป็นเสียงไม่ก้องเปลี่ยนจากเสียงก้อง เป็นเสียงไม่ก้อง นะแล้วก็ต่อมา ทีนี้เกิดอะไรขึ้นอะเป็นอุอะอุเป็นอะใช่ไหมนี่คือเปลี่ยนเสียงและแผกเสียง dissimilation คือมันเหมือนกันคุรุกลายเป็นกรุนะแล้วคนไทยเอามาจากไหนเกิดการควบกล้ำนะเอาเสียงสองเสียงมารวมกันเลยครุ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 ครู นะครูกลายเป็นหนึ่งพยางค์ที่เป็นเสียงยาวอย่างเงี้ยนะมันจะมีการ compensation มีการทดแทนเสียง compensation เพราะว่าเสียงมันเหมือนมันไม่หายไปเนาะ สมบัติมันไม่หายไป compensation มีการทดแทนเสียง นะทดแทนเสียง เช่นเสียงสั้นจากเดิมคุรุสองตัวเนี่ยมันมันสั้นหรือครุก็สั้นนะทำให้มันยาวขึ้นกลายเป็นครู นะเพราะมันหายไปหนึ่งคำนะแล้วพวกมันเท่ากันเลยมาตรามันจะเท่ากันกลายเป็นสองมาตราเท่ากันนะโอเคต่อไป อ่า metathesis metathesis คือการสลับเสียง อันนี้อยากให้ดูตัวอย่างอย่างคำนี้ครีคุฮิยะคุฮิยะคุฮิยะอ่าพอเราพูดไปจริงๆแล้วเสียงเฮก่อนเนี่ยคุฮิยะคุฮิยะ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 กลายเป็นยะหะ คุยหะในบาลี ภาษาไทยก็เป็นคุยหะเนี่ยเปลี่ยนเสียง ก้องเป็นเสียงไม่ก้อง แล้วก็เอายะกลายเป็นตัวสะกด หรือตัวอย่างที่อยากให้ดูก็คือคำว่าคะข้าธาตุเนี่ยคะธาตุนะแล้วลงณปัจจัย แต่ภาษาบาลีจะบอกว่าลงณหาปัจจัย ซึ่ง ลงปัจจัยลบก่อนลงงงไหม <laughs> ลบก่อนลงงงจังนะแต่จริงๆแล้วมันคือลงณปัจจัย ลงณนอนเนเนี่ยแล้วก็ สลับเสียงกันจาก คณะนะกลายเป็นคันหะอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือคำว่าชิวะอาชิวหะชิฮวา sorry อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ชิวหะ โอเคต่อมา เพิ่มเสียงไปข้างหน้าอย่างเช่นสันอาอันติเกกลายเป็นสันติเกก็อยู่ในนั้นเนี่ย สันติเกหรืออุดิกติอุดิกติเนี่ยอยู่ดีๆก็เพิ่มวอแหวนเข้ามาเป็นวุดิคติเนี่ยอันนี้น่าจะรู้จักวุดิคติ นะหรือ syncope ลบเสียงเนี่ยลบเสียงเวหายสะเวหายสะอันนี้อาจจะเจอในการสมาสในการสนธิ the way me เนี่ย the way me จาก the way ime ก็ลบไปเลยเป็น the way me นะต่อมา compensation การทดแทนเสียงสระสั้นเป็นสระยาวเพิ่มเสียงนิคหิตอย่างเงี้ยสีหะเป็นสิมหะนะสระยาวเป็นสระท่านสั้นบวกพยัญชนะเช่นกาตุมเป็นกัดตุมนะโอเค ablaut คือทำให้เป็นเสียงสระเดียวกันอย่างเช่นนิสันนะกลายเป็นนิสินนะจากอะกลายเป็นอิเนาะอายุสมันกลายเป็นอายัสมัน นะโอเค หรือ haplology ลบเสียงใกล้เคียงภวิสภวิสิสามิกลายเป็นภวิสามิเนี่ยภวิสิสามิยากเนาะภวิสามิไปเลยโอเค analogy อันนี้ตอนนี้ยังคิดไม่ออกจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะทำ ทำคลิปนี้ได้แบบเหมือน จดจำไว้เลยหนึ่งละแต่พอตื่นมาก็จำไม่ได้อยู่ดีมันมีลักษณะที่เป็น analogy การที่แบบประโยคเอาคำนี้มันใช้แบบนี้ดังนั้นพอเมื่อฉันรับคำนี้มาฉันก็จะใช้แบบนี้นะอ่าอันนี้ยังไม่มีตัวอย่างโอเคต่อไป อ่า เสริมภาษาไทยจะมีการ apocope ก็คือตัดเสียงสระท้ายคำเช่นอารามะ จากมะเนี่ยเราตัด เราตัดอะออกไปเลยใช่ไหม กลายเป็นอารามเนี่ยอาราม อย่างนี้เป็นต้นซึ่งจริงๆแล้วเกิดในภาษาฮินดีด้วยนะแล้วก็ lenition lenition คือการทำสระขั้นคุณหรือขั้นฤทธิ์เนี่ยให้อ่อนลงนะขั้นคุณหรือขั้นฤทธิ์ให้ออกอ่อนลงกลายเป็นอะอิอุ หรือบางทีก็จะเป็นสระที่เป็นริพวกเนี้ยริกลายเป็น อะเป็นอิอุเหล่านี้เช่นไอสรยะกลายเป็นอิสริยะไอสรยะเนี่ยเกิดการกลมกลืนเสียงเป็นสัสะอย่างนี้เป็นต้นกิมสุยทะกิมสุยทะแต่มันมีการชดเชยเนาะมันเหมือนตัดตัวข้างหลังไปนะแต่ว่ามันกลายเป็นกิมกิงซูทะเนี่ยกิงซูทะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นอ่ะนี่ก็น่าจะพอทำได้เนาะลองทำใหม่ลองตั้งใจดีๆนะหวังว่าทุกท่าน จะพอเข้าใจนี้จะเป็นหลักที่เราจะเอาไปใช้ต่อไปได้เรื่อยๆนะซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนจากวิธีที่เรียนบาลีอีกรูปแบบหนึ่งนะอันนี้ ก็ ในเชิงภาษาศาสตร์ที่นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกเขายอมรับนะโอเค งั้นนมัสการครับ